ได้นะคะคุณผู้ชมคะขยับมาดูอีกเรื่องหนึ่งค่ะเป็นประเด็นที่มีข้อถกเถียงทั้งมิติความหลากหลายของผู้คนที่อยู่ในพื้นที่การอยู่รวมกันของผู้คนและการพัฒนารวมไปถึงการก่อสร้างประติมากรรมขนาดใหญ่มีการยื่นขออนุญาตก่อสร้างประติมากรรมองค์เจ้าแม่กวนอิมความสูงที่ยื่นก่อสร้างคือหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรที่ตำบลสะกอมอำเภอเทพาจังหวัดสงขลานะคะเป็นการยื่นขอก่อสร้างโดยบริษัท ที พี ไอ โพลีนพาวเวอร์ จำกัดมหาชน พอเกิดเรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมมันมีหลายมิติที่ต้องมองเพราะว่าจุดที่ไปขอยื่นก่อสร้างมีชุมชนชาวมุสลิมมีคนมุสลิมอาศัยอยู่ในชุมชนเกือบ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรื่องนี้พอเกิดขึ้นก็เกิดข้อถกเถียงในสังคมในหลายมิติทั้งมิติการอยู่ร่วมกันแล้วก็มิติทางศาสนาแต่สถานะของโครงการวันนี้ยังไม่ชัดเจนค่ะมีความเห็นต่างเกิดขึ้นแล้วและความเห็นต่างที่ว่ากำลังถกเถียงกันและขยายวงกว้างความเห็นต่างมากขึ้นดิฉันได้มีโอกาสพูดคุยเรื่องนี้กับศาสตราจารย์ดอกเตอร์ชัยวัฒน์สถาอนันต์นะคะท่านเป็นนักวิชาการมุสลิมและผู้เชี่ยวชาญด้านความขัดแย้งสันติภาพความรุนแรงแห่งคณะรัฐศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะคุยกับอาจารย์เพราะอยากจะให้อาจารย์มองปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นและมองข้อเสนอบนโจทย์ที่ว่าแน่นอนสังคมไทยเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมแต่เรื่องนี้มันมีหลายมิติให้มองและทางออกอย่างสร้างสรรค์ในมุมมองของอาจารย์ชัยวัฒน์เป็นอย่างไรลองฟังค่ะ
เรื่องราวนี้เนี่ยมันเป็นบริบทของพื้นที่ประชากรที่คนส่วนใหญ่เป็นคนมุสลิมนะครับบริบทที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งคือ คนมุสลิมเป็นคนส่วนใหญ่ชาวพุทธเป็นชนส่วนน้อยในที่นั้นนะครับ สำหรับชาวมุสลิมเนี่ยความรู้สึกของเขาต่อรูปเคารพเนี่ยไม่เหมือนกับความรู้สึกของชาวพุทธต่อรูปเคารพอันนี้เป็นเงื่อนไขเบื้องต้นนอกจากนั้นเนี่ยสกอมอยู่สงขลาก็จริงแต่ว่าสงขลาปัตตานียะลานะที่มันเป็นอาณาบริเวณซึ่งตอนนี้มีปัญหาพอสมควรนั่นก็เห็นอยู่นะครับวันที่สิบเจ็ดมีเหตุรุนแรงหลายแห่งนะครับมันไม่ได้จบไปไอ้ความ ความรุนแรงในจังหวัดภาคใต้ยังไม่ได้จบไปอีกอย่างหนึ่งที่ผมคิดว่าสำคัญมากในแง่บริบทก็คือว่าในประเทศของเราเนี่ย เราก็ติดโรคชนิดหนึ่ง คุณแฟงรู้ไหมว่าโรคอะไร
โรคอะไรคะอาจารย์ความกลัว
มัน มันไม่ใช่มันอ่ะความกลัวแหละ
กลัวความแตกต่าง กลัวเสียง
ผมคิดว่ามันเป็นติดโรคโรคกลัวแขกมานะครับที่ฝรั่งเขาเรียกว่าอิสลามโมโฟเบียมันก็มีอาการของสิ่งเหล่านี้อยู่ในในประเทศของเราเองนะครับซึ่ง มันมีที่มาที่ไป ของทุกอย่างมันมีเหตุปัจจัยของมันนะครับแต่ผมจะไม่เข้าไปในรายละเอียดว่ามันมาจากไหนเป็นอย่างไรอะไรเพียงแต่ว่าของพวกนี้คือบริบทของ ถาวรวัตถุ ที่จะถูกหรือถูกคิดว่าจะถูกสร้างขึ้นแต่บริบทของเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ใช่บริบทว่าอยู่ริมน้ำอยู่ริมภูเขาอยู่ริมแต่คือบริบททางสังคมวัฒนธรรมการเมือง อ่ะอันนั้นอ่ะสำคัญกว่าอันที่สองที่ที่ที่ถามต่อไปก็คือว่าสมมุติเราสร้างขึ้น ผู้สร้างเนี่ยสร้างขึ้น นะครับแล้วจะจะได้อะไร นะครับผู้สร้างจะได้อะไร สังคมจะได้อะไรผู้คนรอบๆจะได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้ประเทศชาติจะได้อะไรจากสิ่งเหล่านี้นึกออกไหมครับเพราะมันใหญ่มากเพราะว่าแผนการนี้เนี่ยที่จะสร้างนี้อย่างที่คุณคุณแฟงพูดเมื่อครู่จะเป็นรูปปั้นเจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมครับสูงหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรหนึ่งร้อยสามสิบหกเมตรนี่คุณแฟงรู้ไหมมันโตเท่ากับตึกสี่สิบชั้น นะ <laughs> ซึ่งซึ่งผมก็เชื่อในศรัทธาประสาทะของผู้อยากจะสร้างถูกไหมครับแต่ว่าขณะเดียวกันเนี่ยมันต้องดูเงื่อนไขเหล่านี้พอดีมีคน ถามผมมาว่าจะมีเหตุแบบนี้เกิดขึ้นผมคิดยังไงนะครับเขาเขาอยากจะหาทางออกอะไรบางอย่างเนี่ยนะครับผมก็เขียนตอบไปในจดหมายนะครับอธิบายแต่ผมตอบในสองฐานะฐานะหนึ่งคือฐานะที่ผมเป็นมุสลิม อีกฐานะหนึ่งคือฐานะที่ผมเป็นนักวิจัย นะครับหรือเป็นนักวิชาการด้านนี้ เราเราก็ศึกษาเรื่องความขัดแย้งเรื่องความรุนแรงเรื่องสันติวิธีสันติภาพเราทำของพวกนี้มาดังนั้นเนี่ย เวลาเราตอบเนี่ยเราก็บอกเข้าไปบอกว่า ไอ้เรื่องนี้มันจะให้คำตอบทางศาสนาเฉยๆไม่ได้ นึกออกไหมมันต้องดูคำตอบทางอย่างอื่นด้วยนะครับคำตอบทางศาสนาสำคัญแน่สมมุติว่าทางพุทธซึ่งเป็นความคิดความเชื่อที่สัมพันธ์กับรูปเคารพแบบหนึ่งกับมุสลิมซึ่งสัมพันธ์กับรูปเคารพแบบมันคำตอบก็ไปคนละทางถูกไหมฉะนั้น ถ้าสมมุติว่า คนเสนอว่าอ้าวทำประชามติ ประชามติเนี่ยนะคุณแฟงมันมีปัญหาของมันเองอะ ปัญหาของมันเองก็คือว่าเวลามันอยู่ในบริบทประชากรที่ผมว่าเมื่อครู่เนี่ย ทำประชามติแบบนี้ มุสลิมชนะทุกที
มันเห็นคำตอบอยู่แล้ว
ไม่เห็นคำตอบอยู่แล้วคือถ้าทำแบบนี้ไอ้ฝ่ายฝ่ายที่ชนะมันชนะทุกครั้งไป ผลของมันเลยไม่ใช่จะดีไง และชัยชนะก็ไม่ใช่จะดีอีกเพราะมันอยู่ของของของฝ่ายคนส่วนใหญ่จริงๆผมอยากจะสื่อสารกับฝ่ายใดก็ได้ที่อยากจะฟังผมนะแต่ว่าที่ที่สำคัญเนี่ยคือผู้ที่ประสงค์จะสร้างผมอยากคุยกับคุณประชัย เจ้าของบริษัท ที พี ไอ ผมอยากคุยกับผู้ถือหุ้น ของบริษัท ที พี ไอ และบริษัทในเครือมันไม่ใช่มีแต่ ที พี ไอ เนี่ยมันมีมันมีบริษัทปุ๋ยก็มีบริษัทประกันเขาเขาก็มีนะแต่หลักทรัพย์อะไรมีเต็มไปหมดเลยนะ แล้วก็ผมก็อยากจะคุยกับลูกค้าของเขาด้วย ในสิ่งเหล่านี้แล้วก็ถามตัวเองว่าไอ้การทำอันเนี้ยนะครับ มันเหมาะสมแค่ไหนในในในบริบทแบบนี้ อันนี้เมื่อกี้ตอบโดยทั่วไปใช่ไหมอ่าทีนี้ถ้าตอบในฐานะที่เป็น นักวิชาการเรื่องความขัดแย้งเรื่องสันติวิธีเนี่ย บทเรียนที่ผมได้จากวิจัยงานวิจัยนับไม่ถ้วนจากหลายที่ต่างๆรวมทั้งงานที่ตัวเองทำด้วยก็คือว่า คือไอ้ รูปเคารพทางศาสนาก็ดี เรื่องเล่าทางศาสนาก็ดี และอื่นๆเนี่ยที่ที่มีความศักดิ์สิทธิ์อยู่ในตัวเนี่ยสมมุติเราสร้างเราเราทำมันขึ้นเนี่ย เชื่อไหมมันควรจะอยู่ในสัดส่วนที่เหมาะสมกับโครงสร้างประชากร แต่ขณะเดียวกันเนี่ยมันกลับไปประเด็นแรกคือต้องนึกถึงใจเขานะว่าเป็นอย่างนู้นอย่างนี้อะไรก็ว่าไปแต่ว่าพอคุณทำกลับกันเนี่ย มันมันเพิ่ม สิ่งที่ผมเรียกว่า risk factor ปัจจัยเสี่ยง ให้กับพลวัตทางความขัดแย้งซึ่งมีอยู่แล้วในพื้นที่ มันจะมีปัญหาทางเศรษฐกิจปัญหาเรื่องการลงทุนปัญหาอะไรหลายอย่างในพื้นที่ถูกไหม นี่เราโฟกัสแค่เรื่องเดียว แล้วก็ ปัจจัยทั้งหลายทั้งปวงที่คนยังไม่พอใจอะไรเงี้ยทั้งหมดเนี่ยคือ risk factor ที่สูง คำถามผมก็คือทำทำไม ทำทำไมคือทำเพราะว่าอยากทำ เจ้าแม่กวนอิมที่ใหญ่ที่สุดในโลกเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้สิ่งที่ผมอยากจะพูดกับคนที่อยากจะทำเนี่ยก็คืออย่างนี้ก็คือว่าถ้าเราคิดอย่างนี้นะครับ ผมคิดว่ามันน่าสนใจกว่าที่จะ คิดถึง เจ้าแม่กวนอิมเนี่ยในฐานะที่เป็น นิ้วมือที่จี้ไปสู่จันทร์กระจ่างฟ้า นึกออกไหมคนบางคนไปติดอยู่กับนิ้วมือนั่นคำถามของผมก็คือว่าถ้าพูดแบบนี้จันทร์กระจ่างฟ้าในธรรมะของกวนอิมคืออะไร มันเหลือคำเดียวเลยความเมตตา คิดถึงความเมตตาก็คิดถึงเจ้าแม่กวนอิมถ้าเราไม่ใช่ถ้าเราเป็นคนจีนคนพุทธคนอะไรก็แล้วแต่นะครับในในสายในในสายนี้นะครับในสายมหายานเนี่ยก็จะคิดถึงเจ้าแม่กวนอิมเพราะฉะนั้นท่านเป็นสัญลักษณ์ของความเมตตา ดังนั้นโจทย์ของเราที่น่าสนใจกว่า จะทำอะไรที่จะสื่อสารถึง จันทร์กระจ่างฟ้านั้นเนี่ยได้ดีกว่า โฟกัสที่นิ้วมือ แล้วผมเชื่อว่าถ้าเราโฟกัสที่จันทร์กระจ่างฟ้าเนี่ยนะครับมันอาจจะมีผลดีกับทุกฝ่ายเพราะอะไร เพราะว่าอย่างเรื่องความเมตตาเนี่ยนะครับมันเป็นคำสอนทางศาสนาพุทธแน่นอนใช่ไหมครับ ในศาสนาอิสลาม ในพระคัมภีร์อัลกุรอานเนี่ยพูดถึงคำว่าเมตตาอยู่ สามสี่ร้อย ครั้งคือความเมตตามันนิยามศาสนาอิสลาม ในในความเข้าใจของผมนะครับแล้วก็หลักฐานก็มีนะฮะมันก็ไม่ได้อยู่แต่แค่ในกุรอานสามร้อยกว่าแห่งเลยต้องต้องไปดูตัฟซีรคำอธิบายในเอ่อในอะไรในฮะดีษฮะดีษเต็มไปหมดนะครับเรื่องเล่าของของประวัติชีวประวัติของท่านศาสดาคือ ทุกครั้งที่เราอ่านอ่านพระคัมภีร์ทุกครั้งที่ผมจะทำอะไรก่อนนี้มานั่งกับคุณผมก็ในในใจผมก็อ่านบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมก็แปลว่าผมทำทั้งหมดเนี้ยในนามของพระผู้เป็นเจ้าผู้เป็นมหาเมตตากรุณา ฉะนั้นความเมตตานี้มันเลยเป็น เป็นเป็นอะไรนะเป็นเนื้อ นะผมเป็นจันทร์กระจ่างฟ้าของอิสลาม ถ้าพูดแบบนี้เนี่ยจันทร์กระจ่างฟ้าดวงนี้ มันก็ดวงเดียวกัน ในแง่ของความเมตตาถูกไหมถ้าพูดเรื่องความเมตตาก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรดังนั้นเนี่ยผมก็เสนอว่ามันมีทางออกนะ ถ้าจะทำแบบนี้ถ้าจะโฟกัสที่ความหมาย ของสิ่งที่เจ้าแม่กวนอิม เสนอผมเสนอว่าสิ่งที่ผมไม่เคยเห็นว่ามันมีเลยนะผมไปในที่ต่างๆมาในโลกผมก็เห็นอยู่ มันจะมีพิพิธภัณฑ์ที่พูดถึงความเกลียดชังพูดถึงความรุนแรงพูดถึง ผมไม่เห็นพิพิธภัณฑ์แห่งความเมตตาเลยผมอยากเสนอจริงๆนะให้เขาคิดเรื่องทำเรื่องพิพิธภัณฑ์ กวนอิมเมตตาสากล บรรจุเรื่องราวของความเมตตา ที่มนุษย์มีต่อกัน จากที่ต่างๆในโลกไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยประเทศไทยก็มีแต่ที่ต่างๆในโลกนึกออกไหมครับแล้วมันก็จะอาจจะเป็นอาจจะเป็นที่แรกในโลกที่ทำแบบนี้ให้คนมันมาดูเราสามารถใส่เข้ามาในพิพิธภัณฑ์แห่งความเมตตาสากลกวนอิม ได้ และจะไม่มีใครรู้สึกเลยว่าคือคือคนก็อยากอาจจะอยากมาจากทั่วโลกผมผมคิดว่าทำอย่างนั้นเนี่ย ซื่อสัตย์กับ คำสอน ของเจ้าแม่กวนอิมทั้งหมดเนี้ยเรื่องราวมันทรงพลังมากเลยนะแล้วเป็นคำสอนที่ เป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนในพื้นที่ทั้งคนส่วนใหญ่และคนส่วนน้อย ไม่ใช่เป็นกำแพง ไม่ใช่เป็นกำแพงที่กันคนส่วนน้อยออกจากคนส่วนใหญ่แล้วทำให้อีกฝ่ายหนึ่งไม่พอใจ ถ้าอยากจะทำแบบนั้นก็ก็ก็ลองไอเดียนี้และถ้าอยากจะต้องการจะใช้ vision นี้ก็ลองดูแต่ถ้าไม่ทุกรู้สึกมันใหญ่เกินไปก็ทำอย่างอื่นก็ได้มันก็มีของที่เบาลงมาในแง่ของการลงทุนของการจัดการนะครับผมก็ยกตัวอย่างสองสามอย่างที่ที่ที่ทำให้ดูก็คือว่าอันแรกก็จะเป็นแบบประเภทศูนย์สุขภาพ นะครับกวนอิมก็ได้นะครับจะเป็นศูนย์สุขภาพซึ่งก็เก็บประมวลศิลปะ ศิลปะการดูแลสุขภาพแบบ ฉบับพื้นบ้านไว้หรือไม่อันนั้นทำเป็นโรงพยาบาลก็ได้ นะครับทำเป็นโรงพยาบาลชั้นหนึ่งในสกอม ใช่ไหมที่จะโฟกัสไปที่ โรคภัยอะไรบางอย่างก็ได้อาจจะเป็นโรงพยาบาลด้านสุขภาพจิตที่จะดูแลคนป่วย depression หรือสุขภาพจิตในโลกในนามของกวนอิม ลงทุนโดยบริษัท ที พี ไอ โอ้โหถ้าผมเป็นผู้ถือหุ้นนะผมไม่รู้จะมันไม่ต้องโฆษณาเลยมันเป็น corporate image หรืออีกตัวอย่างหนึ่งที่ผมผมยกตัวอย่างให้ก็คือว่าสถานที่จะดูแลผู้ป่วยวาระสุดท้ายมันเป็น palliative care ตอนนี้เราเป็นสังคมผู้สูงอายุจริงแล้วนะครับคือจะจะส่วนประชากรเกิน หกสิบขึ้นไปเนี่ยมัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะเพราะฉะนั้น <laughs> มีแต่คนที่จะใกล้ตายอย่างผมนะและเสร็จแล้วถึงจุดหนึ่งมันก็จะเป็นผู้ป่วยวาระสุดท้ายจะดูแลกันยังไง มันไม่ใช่แค่กฎหมายไม่ใช่แค่กฎหมายไม่ใช่หมอพยาบาลแต่เป็นเรื่องอื่นด้วยเรื่องจิตใจเรื่องอะไรทั้งหลายทั้งปวงแล้วเขาก็ใช้การดูแลทั้งในด้านจิตใจทั้งในด้านของการรักษาพยาบาลนะให้คนป่วยเนี่ยหรือคนเหล่านั้นเนี่ยจากโลกนี้ไป ด้วยรอยยิ้มด้วยด้วยเมตตาที่คนทั้งหลายมีมันสามารถทำอะไรได้อีกหลายอย่าง นึกออกไหมครับเราต้องการเอ่อ จะเรียกอะไรวิสัยทัศน์นะครับเราต้องการความเข้าใจและที่สำคัญคือเราเราเข้าใจธรรมะ สักหน่อยไหมว่าที่เขากำลังชี้เนี่ยเขาบอกให้ดูจันทร์กระจ่างฟ้าไม่ได้ให้ดูนิ้ว เราไม่ได้อยู่ในยุคของสายสัมพันธ์ที่สายสัมพันธ์มันเข้มแข็งเราอยู่ในยุคของสายสัมพันธ์ที่มันเปราะบางคำถามก็คือว่าจะเป็นบริษัทจะเป็นบุคคลจะเป็นสื่อมวลชนไม่มีหน้าที่หรอกหรือที่จะทำอะไรก็ตามที่จะช่วยให้สายสัมพันธ์นี้เข้มแข็งขึ้นไม่ใช่ทำอะไรก็ได้ที่จะไม่คำนึงถึงสายสัมพันธ์นี้แล้วทำแล้วคิดไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นมันถูกไหมในทางโลกถูกไหมในทางธรรมและส่งผลอะไรดีแล้วที่มีเรื่องนี้ตอนนี้ เพราะอะไรรู้ไหม เพราะมันยังไม่ได้สร้าง เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้อยู่ในโหมดของบางคนเรียกว่าเป็น violence prevention การป้องกันไม่ให้เกิดปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ conflict dynamic conflict ไอ้พลวัตทางความขัดแย้งเนี่ยมันคลี่ไปสู่สถานะที่อันตราย ตอนนี้ดีแล้วที่จะต้องมานั่งเอาหัวมาสุมหัวกันแล้วคุยกันแล้วเสนอทางออกที่อาจจะดีที่สุดนะสำหรับสกอมสำหรับบริษัทสำหรับผู้คนนะครับสำหรับประเทศไทยและไม่ใช่สำหรับตอนนี้แต่สำหรับอนาคต ตอนนี้เรากำลังเสนอว่าเราสามารถจะทำทั้งสองอย่างและทำแลนด์มาร์คของโลกได้โดยวิธีอื่น โดยไม่ต้องทำร้ายไอ้ความสัมพันธ์ในชุมชน เพราะว่าสำหรับบริษัทเนี่ยความสัมพันธ์ในชุมชนความสัมพันธ์ในผู้คนใช่ไหมก็เป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ แล้วบริษัทเองก็มีมันก็เป็น corporate responsibility ใช่ไหมเป็นความรับผิดชอบของบริษัทในทางสาธารณะเหมือนกันที่จะไม่ก่อเรื่อง ให้มันเกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น ถ้ามองจากมุมศาสนา ผมก็กำลังชวนทุกศาสนาให้มองไปที่จันทร์กระจ่างฟ้าไม่ใช่ให้มองไปที่นิ้วชี้อย่างเดียวนิ้วที่ชี้ไปอย่างเดียว นะครับดังนั้น บางคนติดกับอยู่ที่นิ้วอะ และไม่เห็น แต่ศาสนาก็เตือนเราบอกว่า เขาชี้ไปที่จันทร์กระจ่างฟ้าไม่ใช่นิ้ว แต่คนจำนวนหนึ่งก็เกาะอยู่เพราะมันนิ้วมันเห็นชัด นะแต่จันทร์มันไม่เห็นแต่ว่าแสงจันทร์เนี่ยถ้าถ้าคุณผ่านมันไปได้ถ้าผ่านนิ้วไปได้คุณก็จะเห็นว่าโหแสงจันทร์มันครอบคลุมไพศาล เยือกเย็น อ่อนโยนนะครับแล้วก็โอบอุ้มคนทั้งหมดทั้งปวงไว้ นะครับนิ้วมันอาจจะทำอันนี้ไม่ได้แต่จันทร์มันทำได้ ถูกไหมครับนะอันที่สองที่เราจะเรียนรู้ได้ก็คือว่า ในความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยจริงๆมันมีทางเลือก จริงๆมันมีทางออก นะครับแต่บางครั้งเราอาจจะต้องครีเอทีฟ เราต้องมีความคิดสร้างสรรค์สักหน่อยนะครับซึ่งผมก็เชื่อว่าภาคธุรกิจก็มีความคิดสร้างสรรค์อยู่แต่บางทีเขาไม่ได้เซนซิทีฟกับ เหตุปัจจัยพวกนี้เท่าไหร่สมมติในในแง่ของสื่อมวลชนในแง่ของวิชาการเราก็มีหน้าที่สื่อสารให้เห็นว่าเออมันอย่างนี้ได้นะ ในโลกนี้ คุณรู้ไหมสิ่งที่มันค้ำจุนโลกอยู่คืออะไร ไม่ใช่ความจริง ไม่ใช่ความยุติธรรม มีสิ่งเดียวเท่านั้นน่ะที่ คุ้มครอง ค้ำจุนโลกอยู่ คือสิ่งที่กวนอิมเป็นตัวแทน คือสิ่งที่ศาสนาอิสลามสอน คือเมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ผมไม่ได้พูดนะ พูดกันมาตั้งนานแล้ว
การสร้างเจ้าแม่กวนอิมเป็นสิ่งที่ต้องคิดในหลายมิตินะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดความขัดแย้งในพื้นที่ด้วยค่ะ เรื่องนี้อาจารย์ชัยวัฒน์มองว่าคำตอบคงไม่ใช่แค่สร้างไม่สร้างเอาไม่เอา แต่สังคมต้องการคำตอบที่สร้างสรรค์จากเรื่องนี้ด้วยนะคะ ทั้งหมดคือคุณเล่าเราขยายสัปดาห์หน้าพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ